ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด รายชื่อผู้เล่นของอุดร
พงษ์ดีหางแห หมายเลขห้าตะกรชัยสุวรรณ หมายเลขสามสิบเฉลิมเกียรติชุติวัฒน์นีรพจน์ หัวหน้าผู้ฝึกสอนประมวล
แต่ถ้าใช้กับมันนี่ไม่ใช่ว่าแบบว่ารักนะ
ขอเสียงปรบมือ
ปั๊บได้ดิปั๊บได้ ที่ สิบเก้า ตุลาคม แล้วเราจะกลับมาเจอที่นี่นะ